ครับกลับมาช่วง2รายการบอกเล่า90จากสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับตะกี้ช่วงแรกผมได้เกริ่นไว้ท่านดร.สมชายครับเกี่ยวเรื่องป้ายหาเสียงเนี่ยซึ่งในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็เลยตกลงว่าเลือกผู้ว่าหรือว่าเลือกนายกรัฐมนตรีครับท่าน
ทั้งสกสขนะฮะ
ครับผม
เห็นบางท่านขึ้นภาพก็ยังคิดว่าเอ๊ะท่านจะไปเป็นนายกหรือเปล่า <laughs> คือมีอำนาจขนาดนั้นเลย
คือมีทั้งอันนี้ขออนุญาตท่านผู้ชม รายการนะครับว่า
ไป
บางทีเราต้องมามองก่อนว่าบทบาทผู้ว่ากทมจริงๆแล้วเนี่ยมันมีบทบาทไม่กี่บทบาทเองอยู่แค่8ข้อเองด้วยซ้ำไป
ทั้งสขและบางสขบางท่านไปขึ้นป้ายหาเสียงซะโอ้โห
ใช่ไหม ทีนี้อย่างสกเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าสกเนี่ยไปพัฒนาชุมชนในพื้นที่ของเขตของท่านอยู่แล้วถูกไหม
ครับ
แต่ผู้ว่าบางทีบอกว่ามีเรื่องของปราบทุจริตหรืออะไรบางทีผมถึงบอกว่าเราต้องมาดูก่อนว่าวันนี้ที่เรานำเสนอประเด็นนี้อยากจะคุยว่าจริงๆแล้วบทบาทผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยมีบทบาทอย่างไรบ้างต้องถามท่านดร.สมชายในฐานะที่ท่านเองอยู่ในคณะทำงานของการเมือง
ขอบพระคุณมากครับก็คือว่ากรุงเทพกับพัทยาเนี่ยก็ถือเป็นเขตปกครองพิเศษนะเราก็เรียกว่ากรุงเทพมหานครนะ
ครับผม ครับ
เมืองพัทยาเป็นเมืองใหญ่เนี่ยก็จะเป็นผู้ว่าที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จส่วนใหญ่จะเบ็ดเสร็จที่จัดการแต่เฉพาะในส่วนของเขตของเขานะ
ครับ อ่า
ทีนี้ผมขออนุญาตนิดขอดูนิดนึงว่า จริงๆแล้วผู้ว่าอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าการกรุงเทพมหานครเนี่ยมันมีกฎหมายที่ออกมาเป็นระเบียบบริหารราชการตั้งแต่ปี 2528 นะครับ
ครับ
มาตรา 49 ได้กำหนดว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้อันที่หนึ่งสำคัญที่สุดคือกำหนดนโยบาย เอ๊ะไม่ทราบท่านเห็นป้ายหาเสียงมีนโยบายมั้งไหม
มีนโยบาย
มี
ไม่แน่ใจนะ
คือยังมองไม่เจอครับ
มีฮะมีแต่ว่าบางทีมีแล้วผมก็
เป็นนโยบายคนละเรื่องอะสิท่าน
เออมันงงๆว่ามัน
นโยบาย
ฮะ
บริหารราชการของกรุงเทพมหานครให้เป็นไปตามกฎหมายการสั่งการอนุญาตการอนุมัติเกี่ยวกับราชการของกรุงเทพมหานครอันนี้เป็นหน้าที่ของ
ผู้ว่า
ผู้ว่าเลย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นผู้ว่าเขาจะมีทีมบริหารของเขา
เขาจะมีรองผู้ว่า
ที่จะทำงานมีรองผู้ว่าด้านนู้นด้านนี้ด้านสาธารณสุขด้านอะไรเยอะแยะไปหมดเขาทำหน้าที่บริหาร
ครับ
อืม
ส่วนสกเนี่ยผมเห็นขึ้นป้ายแล้วผมก็งงๆเนี่ยเหมือนก็จะไปเข้าไปบริหารแข่งกับผู้ว่าเขา
ครับ
จริงๆสกก็เป็นคือสภากรุงเทพเนี่ยเขามีหน้าที่อย่างเงี้ยเป็นองค์กรฝ่ายสภาของกรุงเทพมหานครมีหน้าที่ควบคุมตรวจสอบและดูแลการบริหารราชการของฝ่ายบริหารอันมีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นหัวหน้าคณะเพราะฉะนั้นเนี่ยสกก็คือหน้าที่หลักก็คือไปตรวจสอบอย่างที่คำขวัญที่บอกว่าที่เที่ยวนี้เราพยายามที่จะรณรงค์ให้เห็นว่า เลือกผู้ว่าเนี่ยเลือกคนเก่งก็คือเอาคนไปที่เขาไปทำงาน
ครับ
มีนโยบายมีบริหารอะไรเก่งเรื่องสกก็คือเอาสกที่เขาเข้าเพื่อเข้าไปตรวจสอบ
ตรวจสอบการทำงานของผู้ว่า
การทำงานผู้ว่าไปดูว่างั้นก็คือต้องรอบรู้ว่าเสนอนโยบายมาอย่างนี้ถูกไหมโครงการนี้ออกมาถูกไหมอะไรไหมตรวจสอบคือสำคัญที่สุดเขาต้องการอย่างที่ท่านว่าคือต้องการไปตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหาร
ครับ
เหมือนสภาใหญ่ก็จะต่างกันนิดหน่อยที่เกี่ยวกับหน้าที่ของสภาเหมือนนิติบัญญัติแต่สสสภานิติบัญญัติเขามีที่ไปเป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรต่างๆนะตำแหน่งทางด้านการบริหารด้วยนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ของสกเนี่ยไม่ใช่สกก็คือไปตรวจสอบติดตามการทำงาน
ครับ ครับ ครับ
นะครับเป็นหลักเลยเพราะนั้นเนี่ยสกก็ต้องไปดูว่าไอ้ที่ผู้ว่าเขากำหนดนโยบายเป็นไงบ้างเพราะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะได้ผู้ว่าที่เขาเรียกว่าหนึ่งมีความสุจริตใช่ไหม
ครับ
ครับ
มีจิตอาสากล้าคิดกล้าทำมุ่งนำสู่ความเจริญของกทม
ครับ
คือพัฒนากทมเป็นหลักเห็นเมื่อกี้ท่านนายกบอกว่าบางคนหาเสียงอย่างว่าจะเป็นนายก
แต่ป้ายที่เห็น
ครับ
รัฐมนตรีเลยของประเทศเลยนะ
ท่าน ท่านดร.ชัยแต่ป้ายที่เห็นในปัจจุบันมันไม่ค่อยมีเรื่องพวกเหล่านี้นะ
มันก็ไม่มีป้ายที่เห็นเนี่ยผมเห็นนะอันที่หนึ่งคือเปลี่ยนกรุงเทพสองคิดต่างอันไหนที่ไม่เคยทำนะ
อ่า
อันที่สามก็คือว่าคล้ายๆว่าเปลี่ยนคือเปลี่ยนคิดต่างทำใหม่ ซึ่งอันนี้ไม่ได้บอกว่าทำอะไรคิดต่างยังไงก็ไม่ได้บอก
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะคือไม่เห็นนโยบายเลย
ฮะ
แต่เขียนมาอย่างเงี้ยนโยบายที่จะเรื่องไปพัฒนาไอ้สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน
อืม
นะเรื่องของการจัดการจราจร
ครับ
นะเรื่องของสาธารณูปโภคก็น้ำประปาอะไรไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะซึ่งเกี่ยวข้องกับงานในกทมซึ่งจะต้องไปประสานกับทางการไฟฟ้าอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่ว่า
ครับ
ครับ
ต้องมีลักษณะการเก็บขยะนะการทำความสะอาดคูคลองการต้องป้องกันน้ำท่วมที่ว่าอยู่ใน8 ข้อของท่านนี่แหละก็คือการบริหารกทม
อ่า ครับ ครับ
อ่า
แต่ไม่เห็นอย่างที่ว่าเนี่ย
ครับ
ไม่เห็นนะไม่มีใครพูดกรุงเทพสะอาดยังไม่ค่อยเห็นเลยนะ
มีบางป้ายบอกว่าเศรษฐกิจจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นผมก็ยังงงเลย
มีไหม นั่นดิเพราะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ย ประชาชนก็ไม่เข้าใจด้วยไง ก็ เปลี่ยนกรุงเทพโอ้ยเปลี่ยนก็ดีวะเพราะบางคนบอกไม่ชอบ คือกรุงเทพมันก็มีทั้งที่มันดีอยู่แล้ว
ครับ
นะที่มันกำลังทำอยู่และสิ่งที่ไม่ดีก็ต้องทำไปไม่ใช่ไปเปลี่ยนกรุงเทพเปลี่ยนเป็นอะไรล่ะผมยังไม่รู้เปลี่ยนกรุงเทพเป็นอะไรเปลี่ยนกรุงเทพเป็นนิวยอร์กเปลี่ยนกรุงเทพเป็นลอนดอนเปลี่ยนกรุงเทพเป็นอะไรไม่ได้บอก
ครับ อืม ครับ
คือ
ชัดเจน
อ่า
คือจริงๆอย่างที่ท่านดร.สมชายพูดนะฮะว่าจริงๆแล้วเราในภาพรวมจะเห็นเนี่ยกรุงเทพเนี่ยผู้ว่ากทมเนี่ยก็จะมีเรื่องของที่บริหารที่อย่างเป็นทางการก็จะมีดูเรื่องของสาธารณสุขก็คือถูกไหมก็จะมี
มี ด้านจราจร
สาธารณสุขถูกฮะมีเรื่องของการ
ครับ
อืม
จราจร
สาธารณูปโภค
ดูเรื่องของด้านการศึกษาให้กับเด็กถูกไหมโรงเรียนในกทม
ถนนหนทางการศึกษาใช่ท่านว่าครับครับ
ถูกไหม ส่วนใหญ่จะเห็นอย่างเงี้ยที่เป็นงานหลักๆที่เกี่ยวข้องกับประชาชนในพื้นที่ของแต่ละเขตเลย
ครับครับ
ถูกไหม
ครับซึ่งในโครงการเหล่านี้ที่มันจะมีปัญหาก็คือมันจะมีเรื่องของงบประมาณเข้าไปอยู่
ถูกต้องใช่
ตอนนี้พอมีการอนุมัติงบประมาณเรื่องสาธารณสุขงบประมาณโรงเรียนเรื่องการศึกษาอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
มันก็จะมีการทุจริตเกิดขึ้นในการทำสาธารณูปโภคอะไรต่างๆ
ครับ ซึ่งสกจะมีหน้าที่ในการตรวจสอบ
สกก็มีหน้าที่ไปตรวจสอบ
อนุมัติงบเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรก็
ฮะ
ใช่ใช่อนุมัติว่า
ว่าไป
อืม
ถูกไหม
อันนี้โอเคอันนี้ไม่เห็นด้วยไม่อนุมัติหรือ
ใช่
ไม่ไม่
ว่าไม่เห็นด้วย
ไม่ใช่บอกว่าจะไปทำโน่นทำนี่สร้างโน่นสร้างนี่ทำให้
แต่
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่นะครับไปเสนอแนะได้
ชีวิตขึ้น ฮะ ครับ
นะแต่ไม่ใช่เป็นหน้าที่แต่เพราะนั้นบางทีเนี่ยอย่างที่ไอ้คณะทำงานชุดนี้พยายามรณรงค์ก็อย่างที่คำขวัญที่ว่ายังมีคำขวัญอื่นอีกนะฮะที่คิดว่าที่บอกว่าเลือกสกให้รอบคอบ
อ่า
ไปตรวจสอบผู้ว่าให้พัฒนาอย่างโปร่งใสนี่ก็ชัดเจน
อ่ะอันนี้แต่นี่ตรงเลยฮะอ่าครับ
ตรงไหมฮะ สกก็คือเลือกให้เขาไปตรวจสอบผู้ว่าให้พัฒนาอย่างโปร่งใส
ณตอนนี้เนี่ยพอเราพูดคุยถึงประเด็นเรื่องเหล่านี้เนี่ยท่านดร.สมชายท่านคิดว่าปัญหาหนึ่งใน
ครับ
เกิดความสับสนไหมฮะประชาชนจะเข้าใจอะไรผิดไหม
หลงตามป้าย
หรือเปล่า
ก็
บางส่วนผมว่าหลงตามป้าย
มีผลไหมในการชี้นำหรือเปล่าหรือว่าทำให้เกิดความสับสนว่าตกลงผู้ว่ามีบทบาทอะไรบ้างยังไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมเลยนะ
มีผล ครับ มันไม่มีความชัดเจนแต่พอจะนึกเอาได้อยู่เหมือนกันเพียงแต่คลุมเครือ
ครับ
ครับ
นะต้อง ว่าถ้าคุณออกนโยบายคุณบอกว่านโยบายคุณจะต้องบริหารนะให้กรุงเทพมหานครสะอาด
อืม
ยกตัวอย่างนะ
ครับ
ไม่ให้มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมอะไรเงี้ยคือนโยบายที่คุณระวัง
กรุงเทพสีเขียวอย่างเงี้ยโอเค
ให้คนมีการศึกษาที่ดี
อ่า
นะมีสุขภาพอนามัยดี
ครับ
นะครับถนนหนทาง เขาเรียกอะไรทันสมัยก้าวอะไรก็แล้วแต่ว่าไป
ครับ
ครับ
นี่คือนโยบายที่จะทำนะแต่ป้ายมันอาจจะเล็กนะเขาเขียนชื่อเขียนอะไรเขาอีกเยอะแยะไปหมดก็หมดละแต่จริงๆผมเห็นมีที่เขียนที่ไม่เห็นจำเป็นต้องเขียนตั้งเยอะนะครับเขียนอะไรก็อาจจะไม่ค่อยตรงกับอำนาจหน้าที่
ครับ
ฮะ
คือผมก็เจอเหมือนกันป้ายสกบางป้ายเนี่ยอย่างที่ท่านนายกพูดถึงว่าเหมือนกับจะไปบริหารประเทศเลยนะ เหมือนเลยนะบอกว่าจะเข้าไปเพื่อที่จะพัฒนาเศรษฐกิจอะไรของอะไรเงี้ย สร้างความมั่นคง
แต่
มั่นคงอะไรผมยังไม่เข้าใจ
ผมก็มองอย่างนี้เรามองในมุมดีหน่อยนะท่านนายกท่านดร.สมชายก็คือในเขตพื้นที่ของเขาสร้างเศรษฐกิจในพื้นที่เขตสมมติเขตคันนายาวเขตบางคอแหลมเขตบางรักอะไรพวกนี้
ครับ แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจสกไปสร้างเศรษฐกิจยังไง
อ่าแล้วเอาอำนาจให้
เขามีอำนาจ
มาไว้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปสร้างเศรษฐกิจยังไง
ฮะ
เหมือนกับ
อำนาจมันอยู่ที่ผู้ว่าเขา
ก็มีคือ
เช่นไปจัดที่ทำกิน
ฮะ
นะไปจัดแผงลอยอะไรต่างๆซึ่ง
ฮะ ครับ
จริงๆเศรษฐกิจเขาทำกันอยู่แล้ว
ครับ
นะแล้วก็จริงๆมันก็ไปจัดบางทีกลายไปขวางเขาด้วยซ้ำไปบางทีที่เราเห็นนะอย่างเช่นเขามีที่ทำกินก็ไม่ให้เขาทำอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้แหละเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไข
มันก็มีจริงๆมันมี มีเทศกิจดูอยู่แล้วจริงๆอ่ะ
ครับมันก็มีเขามีอยู่แล้วทุกอย่างมีอยู่นะ
ใช่
ก็
ครับผม
เป็นเรื่องที่ดีนะที่เชิญท่านดรสมชายมาคุยวันนี้เพราะว่าประชาชนจะได้ตาสว่างขึ้นหน่อยอย่าไปหลงคำป้ายฮะให้ดูคนดีใช่ไหมฮะ <laughs> อย่าไปหลงตามป้าย
ก็แต่ว่าอย่างที่ว่าเนี่ยก็คือต้องให้หน่วยงานที่เขาทำประชาสัมพันธ์ใหญ่ๆเนี่ยเขาทำอย่างของเราเนี่ยออกมามันอาจจะทำให้ประชาชนรับรู้ในส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าในส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องเป็นงานของทาง
หาเสียง ฮะ ครับ
กลต
ราชการนะกกตนี่จะต้องทำ
ใช่
กกตต้องทำตรงนี้หนึ่ง
อืม
ครับ
สองกระทรวงมหาดไทย
ครับ
ครับ
นะที่เกี่ยวข้องโดยตรง
ฮะ
นะที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้อันแรกที่สุดคือทำให้ประชาชนเข้าใจ
ครับ
ไม่ให้สับสน
ว่าเขาเลือกใคร เลือกอะไรเลือกใครเลือกอะไร
หรือให้ตรงบทบาทอ่ะ
ใช่สองผู้สมัครต้องเข้าใจด้วยผู้สมัครอาจจะไม่ทราบนะที่ไปสมัครสกกันอยู่เนี่ย
ครับ
นึกว่าเข้าไปบริหารกทมนะ
ครับใช่หลายๆคนผมว่าคิดว่าอย่างนั้นแหละยังไม่รู้อำนาจของตัวเองเลยถึง
ยังไม่รู้อำนาจตัวเองเลย
ได้ทำป้ายซะ
ฮะป้ายก็ออกป้ายถึงออกมาอย่างนั้นไง
อ่านแล้วงง
อ่า
ครับ
โอเคอ่ะเรามาคุยที่เมืองพัทยามั่ง
ครับ
ที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ย
พัทยาก็เช่นเดียวกันนะพัทยาก็เหมือนกันนะกับกรุงเทพเนี่ยเหมือนกันเลยก็คือพัทยาเนี่ยจะมีเรื่องที่เรามีการให้พยายามนึกถึงก็คือว่าอย่างเช่นทั้งทะเลและท้องฟ้าเมืองพัทยานั้นสุดยอดเลือกนายกเมืองสืบทอดทำงานปลอดสุจริตปลอด
เชิญครับ
ครับ
ทุจริตเนี่ยอย่างเช่นเพื่อให้เห็นว่า
อ๋อป้ายพัทยาขึ้นหน่อยครับป้าย
อีกอันหนึ่งก็อย่างเช่นเราบอกว่านายกเมืองพัทยาต้องแข็งขัน สมาชิกสภาหมั่นตรวจสอบ
อ๋อครับ
ครับ
ใช้งบต้องรอบคอบทุกคำตอบต้องโปร่งใส
ครับ
อย่างนี้ชัดเจนไหม
อ่า ครับ
นายกต้องแข็งขัน ในการทำงานเขาเป็นคนทำงาน
ฮะ
สมาชิกสภาต้องหมั่นตรวจสอบเหมือนกัน
ครับ
นะฮะไม่ใช่ไปสู่เอียกันแล้วเป็นพรรคเดียวกันหรืออะไรก็ไม่ดูการใช้งบต้องรอบคอบทุกคำตอบต้องโปร่งใสคือต้องมีคำตอบให้ได้ว่าอันนี้ทำถูกต้องอันนี้พัทยานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่เราพยายามที่จะ
ใช่
รณรงค์
รณรงค์นะให้คนนี้เข้าใจว่าการพัฒนาเป็นหน้าที่ของผู้ว่ากทม หรือนายกเมืองพัทยาการตรวจสอบนะเป็นหน้าที่ของสกที่เข้าไป
ครับ
ครับ
ดูแลอันนี้ก็ต้องอยากให้ประชาชนนะได้เข้าใจอย่างนี้แต่ว่าในส่วนที่ว่าจะไปช่วยในการเสนอแนะหรืออะไรต่างๆเนี่ยสกก็ทำได้อยู่แล้วมันมีก็เป็นการตรวจสอบก็คือทำได้หมดอยู่แล้วนะไปดูที่นี่เป็นไงในเขตของตัวเองน้ำไม่มีน้ำไม่ไหลลำเรื่องร้องเรียนไปแต่ไม่ใช่เป็นคนไปแก้น้ำไม่
ครับ
ก็
ไหลไม่ใช่ว่าสกไปแก้ให้น้ำไหลไม่ใช่เป็นหน้าที่ของทาง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หน่วยงานของทางกทมเขาอย่างนี้เป็นต้น ไม่ใช่ตัวเองไปแก้ไข
ที่จริงเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าไอ้การบริหารท้องถิ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ว่ากทมหรือนายกเมืองพัทยาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการดูแลทุกสุขชาวบ้านในพื้นที่ของท่านอยู่แล้วถูกไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับเป็นเหมือนแม่บ้านนะใช่ไหม
เรื่องใช่ถูกไหม
ครับ
ซึ่งถ้ามองอย่างสสหรือรัฐมนตรีก็จะดูกำกับดูแลในภาพรวมของบริบทใหญ่ของประเทศ ถูกไหมถ้าเราจะมองจริงก็คือไม่ว่าจะเป็นบทบาทสสก็จะเป็นเรื่องของพรบร่าง
ครับ
กฎหมายขึ้นมาถูกไหม
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเกิดความสับสนก็อย่างที่บอกว่าอย่างที่ท่านดร.สมชายอยู่ในชุดของคณะทำงานการขับเคลื่อนในเรื่องของ keyword ตัวนี้ผมเห็นด้วยนะครับว่าใน keyword ที่ออกมาเนี่ยมันเกิดทำให้มองถึงภาพลักษณ์ที่ บอกเลยว่าผู้ที่จะลงสมัครไม่ว่าจะเป็นผู้ว่ากทมหรือสกท่านมีบทบาทอะไรนายกเทศมนตรีเมืองพัทยาท่านมีบทบาทอะไรเพราะปัจจุบันอย่างที่เราได้คุยในเริ่มแรกว่าป้ายหาเสียงณปัจจุบันเนี่ยบางทีมันสร้างความสับสนมันไปกลายลักษณะเป็นการใช้ keyword ของผู้สมัครเองถูกไหมฮะ
ครับ
ในการชักจูงดึงดูดไปเทียบเคียงกับการใช้หลักการตลาด มาหาเสียงหรือเปล่า
ครับ
ผมก็กลัวเรื่องพวกนี้
ก็
ที่เกิดความสับสน
ผมเข้าใจฮะเรื่องสับสนเนี่ยก็คือเรื่องของประชาชนแต่ผมว่าไม่แน่ใจบางทีผู้สมัครก็สับสนด้วยครับ นะครับ
ผมว่าผมสับสนจริงอ่ะผมเห็นป้ายแล้วผมอ่านไปก็นั่งยิ้มไปเอ๊ะมัน
นะ ครับแล้วก็ไอ้จริงๆผมก็คือเห็นป้ายหาเสียงแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าจะใช้เรื่องการตลาดมากเกินไป
ครับ
คือจะหาคำที่มัน
ครับ โดนใจ
น่าสนใจและคนจดจำง่ายไว้
อ่า
ครับ
ครับ
แต่ไม่ได้คิดถึงเรื่องเนื้อหาครับ
ครับ
ไม่ได้เนื้อหาว่ามีนโยบายอะไร
ฮะ
ที่มีบางคนออกมาอย่างอันนึงบอกว่าไม่ให้มีโกงอันนี้มันก็ชัดเจนนะถ้าเป็นผู้ว่าจะไม่ให้โกงอันนี้ก็อาจจะเป็นนโยบายอย่าง
ครับ ครับ
นโยบาย1 2 3 4 5นะฮะคือไม่ให้มีการโกงแต่ก็มีอีกนโยบายตั้งเยอะแยะในกทมไม่ใช่แค่โกงเรื่องอื่นนะการทำโครงการที่คุณไม่มีประสิทธิภาพคือการทำหรือทำไม่ถูกแล้วก็ไม่ทำเนี่ยก็เป็นเรื่องผิดเหมือนกัน
ครับ
ครับ
นะเพราะนั้นมีเยอะแยะที่เป็นเรื่องนโยบายที่น่าจะพัฒนาให้ได้
ครับ
และจริงๆผมก็อยากจะให้ทางผู้ว่าเองเนี่ยควรจะต้องเตรียมตัวต้องมีไปดูนะอย่างผมเห็นมีเรื่องที่ว่าปัญหากทม
อ่า
มีอะไรบ้างเนี่ยมีอยู่7-8อย่างนะ
ครับ
มันเขียนมาดีมากเลยแต่ผมคิดว่าระยะเวลายาวมากที่ว่าปัญหาปัจจุบันคืออะไรและต้องทำอะไรเนี่ยเยอะมากถ้าผู้ว่าเอาตรงนี้ไปหาเสียงแล้วไปดูนะว่าจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอันที่หนึ่งเรื่องของมลภาวะเป็นพิษเนี่ย
เรื่องใหญ่เลย
PM 2.5 จะทำยังไง
อ่า
นะ
PM เนี่ย
ปัญหาน้ำท่วมจะทำไงคืออย่างเงี้ยคือเขาอาจจะป้ายยังเขียนไม่พอก็ตามแต่ว่าเวลาคุณไปหาเสียงคุณต้องมีใบปลิวมีอะไรเขียนให้ชัดเจนหน่อยไม่ใช่เขียนเฉพาะว่าเปลี่ยน
ครับ อืม
นะเปลี่ยนใหม่ไม่ทำเหมือนเก่า
ครับ
นะ <laughs> อะไรต่างผมเห็นทุกป้ายเลยพยายามให้จำว่าไม่ทำเหมือนเก่าคิดต่างอย่างเงี้ยคือบางคนก็การตลาดไง
ฮะ
อ่า
ความจริงคิดต่างไม่ใช่ว่าจะดีนะ
ครับ
คิดต่างมันจะแย่กว่าเก่า
ใช่
โอโอเคเดี๋ยวช่วงท้ายของรายการคงต้องท่านดร.สมชายเนี่ยมาชี้แนะที่เสนอแนะกับผู้สมัครหรือให้กับทางกลต.หรือทางหน่วยงานเข้าไปพิจารณาหรือปรับปรุงหรือ ช่วยแนะนำอะไรพวกนี้นะครับยังไงเดี๋ยวเรามาติดต่อในช่วงท้ายของรายการบอกเล่า90อีกทีนึงนะครับผม
อืมให้กับประชาชนผู้มีสิทธิ์ เลือกตั้ง
ครับ
พักเบรกสักครู่ครับ